นี่ปล่อยข้านะ นี่มันเรื่องของข้าเจ้าอย่ามายุ่งเลย เจ้าปล่อยนางซะ อาฮ่า หน่อย นี่เจ้า แบ้ เจ้ารู้จักนางอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้รู้จักกับนาง ถ้าหากเจ้าไม่รู้จักกับนางแล้วจะเข้ามายุ่งทำไมกันเล่า เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่หยวนชิงเด็กผู้หญิงนั่นขโมยโอสถที่เผ่าภูตโบราณมอบให้ข้า ข้าพยายามเอามันคืนมา แต่ใครก็ไม่รู้ ซึ่งข้าคิดว่ามันจะเป็นศิษย์ของป่าพฤกษาคามใต้ มันเข้ามาปกป้องเด็กนั่นโดยไม่มีเหตุผล เหอ มันก็แค่โอสถลูกกลอน ข้าจะมอบของข้าให้แก่เจ้า เลิกหาเรื่องเด็กน้อยได้แล้ว เจ้าคิดว่าเรื่องมันจะจบหลังจากที่เจ้าคืนของที่ขโมยไปแล้วอย่างนั้นเหรอ อ๋อ โอสถลูกกลอนของข้า ถ้าหากมันง่ายเช่นนั้นบ้านเมืองจะมีขื่อมีแปไปเพื่ออะไรกัน แล้วเจ้าต้องการอะไรเหรอ กล้าดียังไงถึงได้มาปกป้องหัวขโมยเช่นนี้ ท่านคิดจะทำยังไงกับหัวขโมยเช่นนี้ มันคิดว่าวิหารกลุ่มดาวในพานจะยอมถูกรังแกตามอำเภอใจอย่างนั้นเหรอ สหายน้อยหยวนชิง ข้ากงซุนเป็นผู้อาวุโสคุมกฎของป่าพฤกษาคามใต้น่ะ แม้นางจะขโมยโอสถของเจ้า แต่ข้าเชื่อว่านางก็คงไม่รู้ภาษีภาษา เห็นแก่หน้าข้าแล้วปล่อยเรื่องนี้ไปจะได้ไหม เห็นแก่ผู้อาวุโสกงซุนแต่ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเลย อย่าได้นำหายนะมาสู่ตัวเองเพราะอยากเป็นวีรบุรุษเลยนะ เฮ้อ ถือว่าเจ้าโชคดีที่ศิษย์พี่หยวนชิงไม่เอาเรื่อง เฮ้อ ฉู่เฟิง ข้าเกรงว่าเจ้าจะหาเรื่องใส่ตัวแล้ว เป็นเพราะว่าพวกเขายำเกรงต่อเหล่าภูตโบราณ แต่เมื่อเจ้าออกไปจากที่นี่ พวกเขาจะสามารถทำอะไรก็ได้ โดยเฉพาะภายในภาคหน้าเจ้าจะต้องเป็นศิษย์ของภูเขาพฤกษาคาม พวกเขาจะต้องเล็งเจ้าเป็นแน่ กระทั่งพวกเขายังมีอิทธิพลอย่างมากในภูเขาพฤกษาคาม ข้าคิดว่าเจ้าจะใช้ชีวิตลำบากในภูเขาพฤกษาคามแล้ว ผู้อาวุโสกงซุนภูเขาพฤกษาคามอนุญาตให้ศิษย์ต่อสู้กันอย่างนั้นเหรอ ไม่อยู่แล้ว เว้นแต่ว่าเหล่าศิษย์จะต่อสู้กันอย่างลับๆ โดยเฉพาะศิษย์หลัก พวกเขาจะแสร้งปิดตาข้างหนึ่งเพื่อมองข้ามการกระทำนั้น แค่ไม่โจมตีแบบโจ่งแจ้งก็ไม่เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากพวกมันไม่ยอมเลิกลา ข้าจะทำให้พวกมันได้รู้ว่าข้าฉู่เฟิงจะไม่ยอมให้ใครมารังแกได้ง่ายๆ แม้ว่าป่าพฤกษาคามใต้จะตกต่ำลงไปมาก แต่พวกเราก็ยังรู้จักคนในภูเขาพฤกษาคาม ถ้าหากพวกมันคิดร้ายกับเจ้าจริงๆ อย่างมากก็ทำได้เพียงแค่ให้เจ้าใช้ชีวิตลำบากก็เท่านั้น แต่ไม่ถึงเอาชีวิตหรอกนะ เด็กน้อยคนนั้นหายไปไหนแล้ว อะไรนะ นางหายไปไหนกันทำไมข้าถึงไม่รู้ตัวเลย นี่ท่านมีชื่อว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าชื่อว่าฉู่เฟิงแล้วเจ้าล่ะ เจ้าชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ โอ้ ท่านชื่อฉู่เฟิงสินะ ขอบคุณมากที่เข้ามาช่วยข้า คิดว่านี่คือสิ่งตอบแทนก็แล้วกันนะ นี่มัน นี่แม่นางน้อย เจ้ายังไม่ได้บอกชื่อของเจ้าเลยนะ ข้าไม่บอกหรอก แบ้ ดูเหมือนว่านางจะไม่ธรรมดาอย่างที่คิดเลยนะ นั่นสิ นางสามารถขโมยโอสถจากผู้ที่มีระดับพลังปราดยุทธห้องที่9ได้ กระทั่งนางยังหนีไปได้โดยที่พวกเราไม่รู้ตัว ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ ศิษย์พี่หวังเว่ย ศิษย์น้องชูเฟิงเด็กน้อยนั้นให้อะไรกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสกงซุนท่านรู้ถึงผลข้างเคียงของการทานโอสถลูกกลอนทีละหลายๆเม็ดที่เผ่าภูตโบราณมอบให้หรือไม่ ผลข้างเคียงไม่มีหรอกนะ ว่ากันว่ายิ่งทานโอสถลูกกลอนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นคุณมากเท่านั้น ในตอนที่ข้ายังเยาว์วัยเพื่อฝึกปรือวรยุทธ์ให้ศิษย์ที่โดดเด่น ครั้งหนึ่งข้าเคยเห็นขุมอำนาจสั่งให้ศิษย์ทั้งหมดมอบโอสถทั้งหมดให้กับศิษย์ผู้นั้น ปรากฏว่าพลังยุทธของเขาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลย ถ้าอย่างนั้นข้าก็โล่งใจศิษย์พี่หวังเว่ยช่วยแบ่งให้ทุกคนซะคนละ30เม็ดนะ อะไรนะ โอสถลูกกลอนหลายพันเม็ดเลย ฉู่เฟิงเจ้าคือความหวังของป่าพฤกษาคามใต้อย่างแท้จริง จิตใจช่างกว้างขวางยิ่งนัก ผู้อาวุโสกงซุนอีกครึ่งที่เหลือข้ามอบให้ท่าน มันจะทำให้ท่านบรรลุผ่านเจ้ายุทธห้วงที่8ได้อย่างแน่นอน ขอบใจเจ้ามากนะฉู่เฟิงเปิดแล้วค่ายกลเชื่อมมิติที่ผนึกสระน้ำอมตะโบราณได้เปิดออกแล้วเหอ พวกเราไปกันเถอะ สระน้ำอมตะโบราณเป็นสถานที่ที่พิเศษยิ่งนัก ศิษย์น้องชูเฟิงหลังจากที่กลืนโอสถลูกกลอนนี้ข้าก็สัมผัสได้ถึงพลังพิเศษของสระน้ำอมตะโบราณเลย นี่เป็นส่วนของเจ้าแล้วมันไปซะสำหรับข้าโอสถลูกกลอนนี้ไม่ได้มีประโยชน์แม้แต่น้อย เพื่อไม่ให้นางถูกทำลายความเชื่อมั่นข้าควรจะกลืนโอสถลูกกลอนนี้โอสถลูกกลอนของข้าหายไปไหนกันทำไมข้าถึงหาไม่เจอล่ะข้าจำได้ว่าข้าใส่ไว้ในถุงผ้าจักรวาลแล้ว บ้าเอ้ยของข้าก็หายเหมือนกันใครเอาโอสถของข้าไปเนี่ยข้าเองก็หายด้วย อ๋อข้ารู้แล้วว่านางเอาโอสถลูกกลอนหลายพันเม็ดมาจากไหน เฮ้อ เฮ้อข้าอยากจะหัวเราะ พวกเราไปกันเถอะ นั่นคือทางเข้าไปยังส่วนลึกของสระน้ำอมตะโบราณ มันมีพลังงานเข้มข้นมาก หากพวกเจ้าพบจุดยุทธศาสตร์ที่ดี เจ้าจะได้รับผลประโยชน์จากมันมากที่สุด ไปกันได้แล้ว สระน้ำอมตะโบราณนี้เริ่มลึกลงไปเรื่อยๆแล้ว ข้าสัมผัสได้ถึงพลังงานอันแข็งแกร่งจากด้านล่างนี้ นี่หรือว่าจะเป็นเข็มอมตะโบราณ เฮ้ที่นี่คือส่วนลึกของสระน้ำอมตะโบราณ ในเวลาไม่ถึงชั่วยามพลังงานอันเข้มข้นจะออกมา และนี่คือจุดที่พลังงานเข้มข้นที่สุด และอันตรายที่สุดด้วย หากพวกเจ้าไม่สามารถต่อต้านพลังของมันได้ พวกเจ้าจะตายอยู่ที่นี่ ใครที่ยังอยากจะมีชีวิตอยู่ก็ควรจะออกไปจากที่นี่ซะ ศิษย์น้องชูเฟิงเจ้าตั้งใจจะท้าทายพลังของสระน้ำอมตะโบราณอย่างนั้นเหรอ ไหนๆก็มาที่นี่แล้ว ถ้าหากไม่ได้ลองสักหน่อยข้าคงเสียใจเป็นแน่ ชูเฟิงเจ้าอย่าได้บุ่มบ่ามไปนะ ผู้อาวุโสกงซุนไม่ต้องกังวลไป พวกเราไปกันเถอะ ชูเฟิงอยู่ที่นี่ได้ แต่ฝีมือของพวกเจ้ายังไม่ถึงขั้น ความหวังของป่าพฤกษาคามใต้อยู่ที่เจ้าและชูเฟิง ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถผ่านมันไปได้นะ